ไอ้สี่แสนที่ผมตรวจดูจาก การชื่อยื่นบัญชีทรัพย์สินให้ปปชของท่านหนึ่งนะผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันท่านบอกว่า รายได้ที่ท่านได้คือ สี่แสน เป็นเงินเดือนสี่ล้านเจ็ด เป็นเบี้ยประชุม สี่ เป็นเบี้ยประชุมสี่แสนแปดพันเพราะนั้นมันเป็นเรื่องของบุคคลใช่ไหมไม่ใช่รวมทั้งสิบสามท่าน ขออนุญาตที่ให้ท่านประธาน ถามเพิ่มเติมไปหน่อยว่าไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ท่านตอบลักษณะไปว่าสิบสามคนสี่แสน แต่อันนี้เป็นเรื่องของการไปตรวจสอบจากการยื่นปปชนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าท่านยื่นถูกยื่นผิดหรือเปล่า
ท่านสอบถามนี่คือต่อคนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับมีเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมชัยณรงค์ กัจจปานันท์นะครับผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ครับ เรื่องเบี้ยประชุมนี้ผมเปิดเผยทรัพย์สินของผมอยู่แล้วนะครับผมมีรายได้เบี้ยประชุมเช่นนั้นจริงครับเพราะว่าจะมีเบี้ยประชุมจาก การประชุมกรรมการ เบี้ยประชุมอนุกรรมการอีกประมาณ เจ็ด แปด ประมาณสิบชุดนะครับ ทำให้รายได้ต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น บาทก็รวม ประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น บาทครับถ้ารวมเบี้ยประชุมทั้งปีก็ประมาณ สี่แสน ตามที่ท่านว่าครับก็เป็นไปตามที่ผมได้ชี้แจงรายงานทรัพย์สินกันทางปปชครับขอบคุณครับ